สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกหนุนปลื้มรับปริญญาแล้วเผยพ่อตั้วมายินดีนะถือเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของคนในวงการบันเทิงเลยทีเดียวล่าสุดลูกหนุนลูกสาวคนสวยของอดีตนักแสดงและผู้กำกับชื่อดังตั้ว ศรัณยู วงษ์กระจ่างกับเปิ้ลหัทยาได้เรียนจบแล้วตามความตั้งใจของตนเองและความยินดีของคนในครอบครัวโดยเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่มหาวิทยาลัยรังสิตลูกหนุนได้เตรียมเข้ารับปริญญาตรีในคณะวิทยาลัยดนตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่งในช่วงบ่ายของวันนี้ซึ่งน้องหนุนได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว Daily News ออนไลน์ถึงความรู้สึกที่สำเร็จการศึกษาในวันนี้ว่าหนูก็ดีใจมากค่ะเรียนจบ4 ปีตามเกณฑ์เลยตอนเรียนเรียนหนักมากเพราะเราอยากจบตามเกณฑ์ที่มีก็เลยต้องใช้ความพยายามในการอ่านหนังสือมากๆบางวิชายากมากแต่ก็ตั้งใจเต็มที่เรียนจบเกรดเฉลี่ยพอใจค่ะ 3.74 ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งคุณแม่เขาก็ยินดีกับเราด้วยส่วนคุณพ่อหนูบอกท่านมาก่อนแล้วเพราะจบตั้งแต่ต้นปีแต่ติดเรื่องโควิดและรับปริญญาช่วงนี้อยู่แล้วซึ่งคุณพ่อท่านก็รับรู้และดีใจกับเราความรู้สึกของหนูก็คิดถึงคุณพ่อตลอดอย่างวันนี้วันจริงก็บอกพ่อรับจริงแล้วนะพ่อมาด้วยนะมาถ่ายรูปกันกับสแตนดี้คุณพ่อก็มีพี่และคนอื่นๆทำให้อยากบอกว่าไม่เซอร์ไพรส์เพราะหนูรู้ก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกคนจริงๆและก็อยากฝากขอบคุณคนที่ส่งข้อความมาแสดงความยินดีกับหนูด้วยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ